สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วนะคะ สาวลาวพาเลาะอีกแล้ว ผู้บ่าวไทยพาสาวลาวเลาะค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เลาะอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะใครเดาออกถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมต่ออำเภอต่ออำเภอนะคะ เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู มุ่งหน้าสู่อำเภอศรีบุญเรืองก็แล้วกันเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านกว่าจะพูดได้คิดอยู่นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวจะหลงนะคะ กับบรรยากาศฝนตกป้อยๆนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละค่ะบรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ แต่ว่าโทรศัพท์ตีอาจจะขึ้นหมอกหน่อยนะคะ ที่เห็นนี่คือถนนที่บอกได้เลยว่า ฝีมือคนไทยสร้างได้สร้างดีสร้างได้สวยสร้างได้งาม สร้างได้ละเอียดสร้างได้จบได้งามจริงๆนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สะดวกสบายมากๆนะคะ แต่ก่อนเนาะ ถ้าพูดตามตรงนะคะ แต่ก่อนตีเคยเที่ยวมาแล้วนะคะ เคยผ่านมาแล้วเป็นถนนสองเลนลาดยางธรรมดาค่ะ ไม่มีฟุตบาทไม่มีอะไรประดับประดาไม่มี เสาไฟกลางถนนไม่มีไฟส่องสว่างแบบนี้นะ ผ่านมาแค่ไม่กี่ปีนะไม่ถึงสิบปีนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ไม่ถึงสิบปีนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด ใครที่ยังไม่ได้กลับบ้านระวังหลงทางนะคะ ถนนเส้นนี้บอกได้เลยเป็นถนนที่สะดวกสบายมากๆ ตั้งแต่ศรีบุญเรืองนะคะ มาถึงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เป็นถนนที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอันมากนะคะ กว้างกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมอลังการงานสร้างกว่าเดิม และประดับประดาด้วยโอ้ยฟุตบาทนะคะ ขนาดมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็สร้างฟุตบาทได้อย่างแบบหรูหราอลังการงานสร้างสวยงามมากๆเกาะกลางถนนเพิ่มเติมมาด้วยเสาฟืนเสาไฟส่องสว่างในยามกลางคืน วิ่งรถตอนกลางคืนก็สวยงามและก็ไม่มืดมิดอย่างแต่เก่าแต่เดิมนะเดิมนะคะ เดี๋ยวนี้พัฒนาออกหมดทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนามาหลายๆอย่างนะคะ เปลี่ยนแปลงแทบจำทางไม่ได้ละถ้าใครยังไม่ได้กลับบ้านนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน เนาะถ้าพูดถึงว่ามีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งนะ อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ที่ถามตีมาว่า บ้านนอกอยู่ลาวกับอยู่ไทยต่างกันไหม อย่างเช่นว่าตีเองก็เป็นสาวบ้านนอกนะ ตีมาอยู่ไทยตีก็ยังอยู่เขตบ้านนอกชนบทนะคะ เป็นสะใภ้ชัยภูมิแต่ก็อยู่เขตบ้านนอกเลาะอยู่แถวเขตบ้านนอก ใครที่ได้ติดตามตีมาเนาะ ใครที่ได้ติดตามตีมานะคะ ตั้งแต่ตีเริ่มเปิดคลิปมาตีส่วนใหญ่ตีแต่ถ่ายภาพแต่ตามเขตชนบททางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนวิถีชีวิตการดำรงชีวิตเล่าประสบการณ์ชีวิตนะคะ แต่ละเรื่องราวถ่ายทอดออกมาเป็นภาพบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านทุกได้ดูได้ชมกันส่วนใหญ่ตีก็จะถ่าย วิวถนนหนทางการพัฒนาของเมืองไทย ถนนแต่ละเส้นแต่ละสายแต่ละเส้นมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเส้นทางไปไร่ไปนาอย่างนี้โอ้ยเนาะ อยู่เมืองไทยคือเป็นคอนกรีตหมดแล้ว ถ้าพูดถึงความอันนี้ตีขอ ย้ำว่าตีไม่ได้เปรียบเทียบนะคะ ตีจะตอบคำถามที่มีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่ง คอมเมนต์มาถามตีนะคะว่า บ้านนอกอยู่ไทยกับอยู่ลาวแตกต่างกันไหมนะคะ ถ้าพูดถึงความแตกต่างเนาะก็ ถ้าพูดตามตรงนะ ตีเป็นคนพูดตรงตีเลยไม่ค่อยอยากทำคลิปพูดนะคะ หลายๆคนทำไมน้องตีไม่ทำคลิปพูดเหมือนเหมือนคนอื่นนะคนถ้าจะให้ตีตอบก็คือ ตีอะคอนเทนต์ของคนเราแต่ละคนจะแตกต่างกันนะคะสำหรับของตีจะพาดูพาชมพาเที่ยวเดินทางส่วนใหญ่นะคะนะคะ แบบเอาประสบการณ์จริงมาพูดมาคุยกันเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือเรื่องจริงที่เราจะมาหยิบยกกันนะคะ พูดไปด้วยชมวิวถนนหนทางไปด้วย ดูการพัฒนาของถนนเมืองไทยแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอ แต่ละจังหวัดแต่ละหมู่บ้านนะคะ ถ้าพูดถึงความแตกต่างเนาะมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือตีตอบคำถามนะคะ ก็คือแตกต่างกันอยู่แล้วคือโดยเฉพาะเนาะโดยเฉพาะเรื่องถนนหนทางตามเขตบ้านนอกหรือว่าชนบทนะ อยู่ที่เมืองไทยนี่ อันนี้คือถนนบ้านนอกหรือว่าชนบทที่ตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ แต่ก่อนเคยเป็นสองเลนเดี๋ยวนี้เป็นสี่เลน บางจุดเป็นหกเลนนะคะ ถ้าตีไม่ลายตานะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนั่นแหละค่ะ เพิ่มเติมมาด้วยดูนะคะ เกาะกลางถนนแต่ก่อนไม่มีเกาะกลางถนน ไม่มีเสาไฟส่องสว่าง เดี๋ยวนี้เพิ่มเติมมาด้วยเสาไฟส่องสว่าง แล้วก็เกาะกลางถนน แล้วก็ฟุตบาทข้างๆอีกนะคะ ตัดผ่านมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็หมู่บ้านชุมชนชนบททางนั้น เป็นถนนหมู่บ้านที่ตัดผ่านเป็นถนนชนบทหรือว่าเขตบ้านนอกอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ความแตกต่างที่เห็นคือถนนเลยอย่างบอกได้เลยว่าถนนนี่จะแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ซึ่งอยู่บ้านตีว่ามีทางลาดยางไหม เท่าที่ตีได้เห็นก็คือเออเท่าที่ตีได้ยินข่าวมาก็คือพ่อแม่ตีบอกมาว่า อยู่ที่บ้านเพื่อนก็เริ่มเป็นทางลาดยางเข้าไปแล้วนะคะ แต่ว่า ถ้าพูดว่าความสวยความงามยังไม่สู้ถนนไทยยังอีกห่างไกลกันเยอะ แต่ว่าก็ยังดีกว่าเก่ากว่าเดิม คือเพื่อนพัฒนามาแล้วนะเพื่อนก็พัฒนาจากถนน อ่าลูกรังที่มีแต่ ดินแดงเนาะ เดี๋ยวนี้เพื่อนก็พัฒนามาเป็นทางลาดยาง สีดำเข้าไปแล้วนะคะนั่นแหละค่ะก็คือว่าเป็นข่าวดีอันนึงนะคะ ที่บ้านตีเองก็มีการพัฒนาขึ้นมาบ้างเนาะถึงแม้ว่าจะมาถึงแค่ปากหมู่บ้านก็แล้วกันเนาะแต่พอดี เพิ่นลาดยางเลยมาถึง หน้าบ้านตีแล้วล่ะค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะก็คือหลังจากบ้านตีไปก็ยังเป็นทางดินแดงเหมือนเดิมนะวันหลังถ้าได้กลับไปที่ลาวเดี๋ยวตีจะรีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีอันนึงนะคะที่ตีได้รับมาจาก ญาติพี่น้องทางฝั่งลาวนะคะแต่ มาพูดถึงทางไปไร่ไปนาเนาะอืมทางไปไร่ไปนาก็ยังคือคงความเป็นธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือเป็นทางลูกรังเนาะพี่ๆ เอฟ ซี และเส้นทางรอบๆหมู่บ้านของตีอยู่ที่ลาวก็เริ่มบางจุดก็เป็นคอนกรีตบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ก่อนก็ยังเป็นแบบทางที่ดินแดงอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พัฒนาเริ่มเป็นทางคอนกรีตนะคะก็มีหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างพัฒนาขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นข่าวดีด้วยนะคะแต่ว่าบ้านตีแต่ละปีน้ำจะท่วมนะคะเป็นหมู่บ้านที่อยู่แคมป์เงิมแล้วก็เป็นเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมากๆเลยนะคะน่าจะเกือบร้อยกิโลได้นะห่างจากตัวเมืองเวียงจันทน์นะคะซึ่งกว่าจะเข้ามาตัวเมืองแต่ละครั้งนะคะอู้ต้องลำบากต่อรถสองต่อสามต่อนะคะกว่าจะเข้าบ้านออกบ้านได้แต่ละครั้งนะคะ นั่นแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่งก็บอกว่ามีทางลาดยางเข้าไปแล้วก็คงจะมีรถวิ่งผ่านเข้าไปเยอะเหมือนกันแล้วล่ะค่ะแต่ก่อนโอ้กว่าจะออกมาได้นะคะต้องข้ามแม่น้ำอีกนะคะข้ามแม่น้ำงื่มนะคะต้องใช้เรือพายหรือว่าเรือเป็นอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบักเพิ่นเรียกว่าบักแต่ว่าถ้าจะไปทางโค้งที่มีสะพานหรือว่าเป็นขัว นะคะก็ต้องโค้งอีกไกลขึ้นรถสามต่อนะคะอู้ถนนบ้านนอกอยู่มองนี้ อันนี้อยู่ที่น่าจะเข้าเขตศรีบุญเรืองแล้วนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านสวยงามมากๆเขตนี้น่าจะเป็นเขตโรงเรียนนะคะ นั่นแหละค่ะกลับคืนไปที่บ้านตีเนาะนั่นแหละค่ะก็มีการพัฒนาแบบนั้นขึ้นมาก็ยังดีกว่าเก่ากว่าเดิมเยอะมากก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะคะ ถ้าพูดถึงว่าเขตบ้านนอกชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ถนนที่ทางไปไร่ไปนาเดี๋ยวนี้เป็นคอนกรีตหมดแล้วถามว่ามีทางลูกรังไหมจากประสบการณ์ที่ตีได้เดินทางมาก็มีบ้างบางส่วนก็มีน้อยที่สุดเลยนะคะมีน้อยมากที่เราจะเจอเส้นทางลูกรังนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นถนน คอนกรีตไปหมดแล้วแม้กระทั่งทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดถนนตัดผ่านหมู่บ้านเป็นลาดยางคอนกรีตไปหมดแล้วแทบจะไม่ได้เหยียบขี้ดินเลยเส้นทางการลำเลียงขนส่งนะคะหรือว่าเส้นทางการขนส่งพืชการเกษตรต่างๆตามซอกตามซอยตาม ทางเข้าไปหอมให้หอมนาอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคอนกรีตกับลาดยางดูฟุตบาทนะคะอันนี้คือถนนเขตชนบทบ้านนอกอยู่ที่ไทย พี่ๆ เอฟ ซี ก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วว่าต่างกันตรงไหนบ้างนะคะโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตหรือว่าวิถีชีวิตต่างๆก็ ล้วนแล้วจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะ อ่า อยู่ที่บ้านน้องตีเนาะส่วนใหญ่นะคะ การใช้ชีวิตจะอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก อย่างเช่นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ หาปูหาปลาวิถีชีวิตแบบ เรียกว่าพอเพียงล่ะค่ะเนาะ ถ้าจะหาเงินก็ต้อง อ่า แบบเรียกว่าต้องเข้ามาตัวเมืองอย่างเดียวนะคะ โดยเฉพาะถนนหนทางนี้ถ้าจะเป็น อ่า เรียกว่าถ้าจะมีเสาไฟแบบนี้คงไม่มีแล้วนะคะ อยู่บ้านตี อันนี้คือยังไม่มีนะคะ แต่อนาคตไปไม่แน่อาจจะมีเนาะ อนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่จะเกิดขึ้นมาใหม่บ้าง หรือว่าจะเป็นยังไงเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ที่แน่ๆอยู่ที่เมืองไทยมีทุกอย่างแล้วนะคะ ดูถนนหนทางบ้านนอกนะคะ นี่ถนนหนทางบ้านนอกอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ดูค่ะ เสาไฟส่องสว่างนะคะ ขีดเส้นขีดลาย ฟุตบาทข้างๆ เกาะกลางถนนหรูหราอลังการงานสร้างสวยงามมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ตีเห็นในการใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย โดยเฉพาะตามเขตบ้านนอกชนบทนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเพิ่นจะส่วนใหญ่เพิ่นจะอาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการทำการเกษตร หรือจะมีแบบแผนในการ อ่า เพิ่นเรียกว่าการทำการเกษตรต่างๆ เพิ่นจะมีแบบแผนและก็มีโครงการหลายๆโครงการที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาช่วยเหลืออยู่ที่เมืองไทย นี่คือสิ่งที่ตีเห็นในอยู่ที่เมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นโครงการ อ่า เกี่ยวกับเรียกว่าอะไรการทำการเกษตรแบบพอเพียงนะคะ หรือว่า มีโครงการหลายๆโครงการ หรือว่าจะเป็นการสอนให้ อ่า ผู้คนชุมชนมีรายได้ และมีวิชาชีพติดตัวนะคะ นั่นแหละค่ะ จากที่ตีได้เห็นได้สัมผัสมาเนาะ อุ๊ย สะออนอันเดียวนี่แหละค่ะ อยู่ที่เมืองไทยคือถนนหนทางที่สวยงามและสะดวกสบาย ประหยัดเวลาประหยัดช่วงล่างไม่ซ่อมรถบ่อยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย